สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องกิตติยาคนเลี้ยงงัวคือเก่าจ้า อัปเดตวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้า มื้อนี้นิกเอาไว้คอกคือเก่าจ้า เพราะว่ามีเอื้อยแถวบ้านหมู่นิกนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นบอกนิกมาตัดเอาหญ้าอยู่บริเวณเฮือนเพิ่น บัดนี้ตัดได้สามรถซาเล้งจ้ะ นิกเอาสอง น้องครีมเอาหนึ่งซาเล้งนะจ้ะ ก็เลยบ่ได้เอาออกคอกมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่งอีบดเห็นน่ะ ลูกมันดูดนมตุบๆ อยู่พี่น้อง เป็นตาเก็บคัก เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ มันดูด ไง บักน้อยๆ นี่กำลังใหญ่จ้ะ เอามาล่ามไว้ข้างคอกเพิ่นนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเสียงดูดนมตุบๆ อยู่ เป็นตาแม่มันเก็บคักพี่น้อง มันดูดแฮงแฮง พี่น้องผู้ใดถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้อง ให้มันได้ถึง ติดตามให้กันแหน่เด้อจ้า ให้มันได้ถึง 1,000 ผู้ติดตามแหน่เด้อพี่น้อง นิกสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้า อัปเดตชีวิตบ้านๆ ของนิกนี่ล่ะจ้า เลี้ยงงัวมือใหม่ บรรยากาศช่วงบ่ายจ้ะพี่น้อง นิกมาทำความสะอาดแถวนี่ล่ะจ้ะ ต้นมะม่วงนี่ล่ะ ใต้ต้นมะม่วง โอ้ย ลิ้นพันกัน กวาดใบมะม่วงสุมเนาะจ้ะ บางทีก็เอาเข้าคอก เอาเข้าละหลายแล้วจ้ะ แต่ว่าคอกมันบ่เละก็เลยบ่ได้เอาเข้า เลยทำความสะอาดให้มันเป็นแปน กะว่าสิเอาเตียงน้อยมานั่งเล่น มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งวิถีชีวิตของนิกเนาะจ้ะ นี่ฮักกันแฮงเนาะ มื้อเช้าบักน้อยๆ นี่พี่น้องเอ้ย นิกตื่นเช้ามานี่เห็นแต่ฮ้องแบแบพะนะ เอ้า ก็อยู่ใกล้ๆ แท้ เบิ่งมันนั่น มันไปอยู่ในคอกของเฮือนยายดาเนาะจ้ะ เพิ่นเลี้ยงงัวคือกัน มันไปให้หาเขา บัดนี้มันโดดไปฝั่งนี่ นิกก็เลยเอาสังกะสีมากั้นไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าฮั้วข้างนี้มันต่ำ นิกก็บ่คิดว่ามันสิโดดออกไปเนาะ มันไปทางนี้ มันเอาอ้อม อ้อม อ้อมออกมา ไปหาคอกเพิ่นมื้อเช้าน่ะ บัดนี้ ไปได้มาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้องแบแบอยู่ เพิ่นหิวนม ย่ำปากอยู่จั่วๆ อยู่ ไปนอนอยู่ข้างคอกงัวเพิ่น เอาไปเอามานี่ก็เลย เอาน้องครีมมาไล่ต้อนมัน ต้อนไปต้อนมาอ้อมจั่งเข้ามานี่ นี่ก็เลย พอดีมีสังกะสีเก่านะ นี่ก็เลยตีปิดไว้ บ่ให้มันออกคอก เดี๋ยวมันสิย่ำ ว่าพี่น้องมันหิวนม แขนขาใหญ่ๆ พี่น้อง กระดูกมันใหญ่ๆ ทันได้ถึงเดือนอยู่จ้ะ ออกวันที่ 27 กะรอเบิ่งจักเดือนกว่าก่อนว่ามันสิสีเปลี่ยนบ่ ว่ามันสิสีเปลี่ยนบ่ สีได้แม่หรือสีจั่งใด ล้าวนมแฮงแฮง เป็นตาแม่มันเก็บคัก เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ สันใหญ่ๆ เบอร์ดี้ อดเอาอีกจักเดือนก่อน เดือนกว่า สิได้ไปปล่อยแล้ว เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้เอาออกเป็นหมู่กัน จักหน่อยก็อิสระแล้ว ได้ไปเล่นทุ่งแล้ว ออนซอนคือสิห้าวดีเนาะ บักน้อยๆ นี่ เอาไปหยังคือเขี่ยขาจั่งซั้น สินอน พี่น้อง งัวนิกนี่ล่ะ เขี่ยขายามใดนี่ เขี่ยคือจั่งหาหม่องนอนนี่ แอว แมงบ่ให้กินแล้ว แต้ว ยามเขาเอิ้นหาบ่อันนี้ บ่งึดเขาพร้อมเด้ ยามเพิ่นหิวนมมานี่แหละ เบิ่ง เบิ่งมัน เบิ่งมันหิวนม ผู้แม่ง่วงนอน เบอร์ดี้ หน้าหล่อนๆ หน้าเป็นตามึนเนาะมึงเนาะ หน้ามึนๆ นั่นล่ะมึงอะ หน้าหล่อนๆ เป็นตาดื้อเนาะมึงเนาะ แม่งนอนแล้ว เขาบ่ให้มึงกินนมแล้ว เวลาเขาเอิ้นหามึง มึงไปไส มึงไปเล่นนั่นนะ มึงไปอยู่คอกอื่น ไปอยู่นำเขาไป ไปบ่ ไปบ่ เสียอย่างเดียวเพิ่นบ่ แล้วแต่อารมณ์เพิ่นเนาะจ้ะ ห่าลางเทื่อเพิ่นย่างมาหาให้เฮาบายอยู่ บัดพอเฮาสิไปหาไปจับเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังโดดหนีบัดนี้ มันคืองัวน้องคิม อีปังๆ เนี่ยจะให้จับให้บาย มาพี้เร็วๆ รถขายผลไม้มา เบอร์ดี้ มานี่เร็วๆ ย่างเข้ามาหากล้องนี่เร็ว เร็วๆ แม่งบ่ให้มึงกินนมแล้วบัดนี้ เขาสินอนแล้ว ลมเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศข้างคอกงัวนี่แหละจ้ะ มื้อเช้าหญ้าเต็มเลยเด้พี่น้อง กินหมดล่ะ แต่ว่านี่ก็เหลืออยู่ฮังเพิ่นอยู่จ้ะ เต็มฮังอยู่ กะว่ายามมื้อแลงเพิ่นก็สิเอามันเข้าคอก ก็สิได้กินอีกหน่อยหนึ่ง กินหมดนั่นก็สิยัดใส่เฟียงเลย ทำความสะอาดบริเวณนะจ๊ะ อันนี้ต้นกล้วยนิกปลูกไว้ ตามาอยู่บ้านใหม่ๆ พุ้น กะว่าปลูกไว้ให้งัวเนาะจ้ะ ปลูกไปปลูกมามันงามพี่น้องเอ้ย งามคัก เป็นกอแตกกอหลายกออยู่จ้ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้นิกก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิกแหน่เด้อ ให้ถึงผู้ติดตาม 1,000 คนแหน่เด้อพี่น้อง เอามันหาว คือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น หือ เฮ็ดหน้าจั่งซั้น <laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้นิกขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า